อุเปนทรวิเชียรฉันท์ ทิชงเจาะจงเจตกลระเหตุยุยงเสริม กระหน่ำและซ้ำเติมนฤพัทธก่อการ ละครั้งระหว่างครา ทินวาระนานนาน เหมาะท่าทิชาจารย์ทะก็เชิญเสด็จไป บ่ห่อนจะมีสาระหรือหาประโยชน์ไร กระนั้นเสมอใน เสาะแสดงทะแสงธรรม และบางก็พูดว่านะแนะข้าสดับตาม ยุบลระบินความพดแจ้งกระจายมา ระเมิดติเตียนท่านก็เพราะท่านสิแสนสา ระพัทธฤทธภาวะและสุดจะขัดสน